คลิปนี้จะเป็นการสาธิตการเติม cell ว่างให้เหมือนกับค่าที่อยู่ด้านบนนะครับ ข้อมูลของเรา มีตั้งแต่คอลัมน์ A จนกระทั่งถึงคอลัมน์ D นะครับ โดยคอลัมน์ A เป็น region คอลัมน์ B เป็น product name คอลัมน์ C เป็น quantity และคอลัมน์ D เป็น amount สังเกตว่าคอลัมน์ A และ B นั้นมี cell ว่างรวมอยู่ด้วยนะครับ cell ว่างนั้นหมายถึงว่า cell นี้จะมีค่าเช่นเดียวกับ cell ด้านบนนะครับ เราจึงละไว้ ในการที่เราจะนำข้อมูลนี้ไปสรุปข้อมูลเป็น report นะครับ มันจะทำให้ข้อมูลนี้ ไม่สามารถใช้ได้ในทันที จำเป็นที่จะต้องปรับข้อมูลให้เป็น Database เสียก่อนนะครับ วิธีการที่จะปรับให้เป็น Database ก็คือ จะต้องเติม cell ว่างให้เหมือนกับค่าที่อยู่ด้านบน วิธีการอย่างเร็วๆนะครับในการที่จะเติมให้เรากดแป้น Ctrl A นะครับ เพื่อเป็นการเลือกข้อมูลทั้งหมด จากนั้นกดแป้น F5 เพื่อที่จะเปิดหน้าต่าง Go to แล้วคลิก Special นะครับ เพื่อจะเปิดหน้าต่าง Go to Special จากนั้นเลือก Option Blanks แล้วก็โอเค โปรแกรมก็จะไปเลือก cell ว่างทั้งหมดมาให้ เราจะเติมค่า cell ว่างให้เหมือนกับค่าที่อยู่ด้านบนได้ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือกดแป้นเท่ากับ แล้วกดลูกศรขึ้นไป1ครั้งนะครับ จากนั้นกดแป้น Ctrl ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยการกดแป้น Enter เราก็จะเติมค่า cell ว่าง ให้เหมือนกับ cell ที่อยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้ว แต่อย่าลืมว่า cell ที่เราคีย์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมันเป็นสูตร เพราะฉะนั้นเราควรจะทำลายสูตรทิ้งเสียก่อน โดยการคลุมคอลัมน์ A และ B นะครับ คลิกขวาเลือก Copy คลิกขวาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก Value ครับ กดแป้น Escape เพื่อยกเลิกการ Copy เราก็จะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการ คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันที่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ